โอ้ย สองแม่ลูกเห็นหยังเด้นี่ <laughs> ดีใจพี่น้อง โอ้ย พ่อมาดีใจบ่ลูก
พ่อก็มาดีใจ อ้า มันยังอันนี้
ชื่นขนาด
ดีใจกระดอกกระเดี่ยอันนี้
ชื่นขนาดบ่เฮ้ยมื้อนี้ โอ้
สบายดีพี่น้อง
ชื่นขนาด
พอแล้วลูก
เพิ่นคลานลงได้เนาะเฮ้ยเนาะ ลงได้เลยนี่ฮะ
ลงได้แล้ว
ปลาเก่งเลยเด้อ
สวัสดีจ้า สบายดีจ้า FC เบิร์ดสุผู้สุคน ลุงสบายดี FC นะลูก สบายดี น้องลุงยามมื้อแลงล้างถ้วยเด้อจ้า หันมาเบิ่งคนน้อยเฮา กินขนม ถิ่มไว้ในหั้น หันมาหาพ่อมัน
สบายดีพี่น้อง แจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ แกะกระเทียม
สิกินหอยแมงภู่ โอน ฝากให้แม่มอนซื้อให้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย หอยแมงภู่ 2 กิโลพี่น้อง โอนฝากเงินแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ ให้แม่มอนซื้อมาให้ ปากเปื้อน <laughs> กินขนมพี่น้อง พุ่นกระตาพุ่นลูก ไฟฟ้ากะดับเด้อพี่น้อง ซอยหยังนี่
ขิงพี่น้อง
ใส่ขิงนำบ่ กล้องก็บ่อยากแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะ ขนาดสิเฮ็ดแจ่วซีฟู้ด แจ่วจิ้มกับหอยแมงภู่ แล้วละบ่ลูก ยกมาไว้เรียบร้อยแล้ว เออ แนวนี้แม่คนเก่ง อาบน้ำไปบัดนี้
ตำเฮ้ย ไฟฟ้าก็บ่มา
เออ ไฟฟ้าดับได้แล้ว บ่เห็นหุ่งได้แล้ว เล่นนำน้องก่อน
เบิ่งก่อน รอก่อนพี่น้องเอ้ย
อยู่เล่นนำน้องก่อน ไฟฟ้าดับ ท้องฟ้าคือเป็นสีเหลืองๆ เนาะ
แม่ก็เหลืองนำ
ฮะ กินโลดลูกขนมนะกินโลด
หมดประมาณนี้แล้วนะ
ไม่ยังอันนี้ไฟฟ้าก็มาแล้ว อยู่นี่แล้ว แจ้งนะไฟฟ้ามา ก็น่าเช็ดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง
มีหมด
ใส่บ่
โอ้ย
เติมใส่ให้พอ
พี่น้องท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย เป็นตาย่างขนาดเนาะพี่น้องเนาะ แดงประทีเลย โทษพี่น้องบัดนี้ก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เจียวซีฟู้ดมา พี่น้อง สบายดีพี่น้องมามา ก็น่าเปิดก่อนนะพี่น้องเด้อ หมดแมงภู
ข้าป้อนกระเปียกน้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อมานั่งกินก่อน น้องลูกกินข้าวเปียกไปนั่งน้ำพรไหมลูก เอาตังค์มานั่งกินน้ำพร
มา
บ่กินข้าวแต่กินข้าวเปียกน้องเมฆก็ได้
รสชาติกับ
แซ่บบ่ลูก เออท่านแซ่บ กินข้าวเปียกเลย ใหญ่เยอะ
หอยแมงภู่ลูก
แกะให้ลูกเลยเด้อ เอาน่ะออก เอาหมอยน่ะมันออก เออ ดึงออก
จับ
ดึงออกอีกอันนั้น
ปล่อยมันลูก กินไปเยอะ เป็นตะคุ โลกิโลเท่าไหร่นี่เฮ้ย
170
ปานๆกับหอยแครงเนาะ
เออ ข้อยก็ลืมเนาะ
พวกหอยแครง
หอยแครงก็170หอยแครงก็ซื้อมาคือกันหากินหอยอันนี้ก่อนมื้ออื่นจะกินหอยแครง
หอยแครงอยาก ตามกระด้าหมักของหอยแครงสินะครับคนนั้น
หอยแครงกันนี้ เออได้แม่เอาเส้นข้าวเปียกเอาลูก มึงถั่วต่างหาก
แกะลูกๆมันบ่ได้แกะง่ายคือหอยอันนะแกะแบบนั้น สดก็กินได้บ่หอยแมงภู่
บ่แล้วก็จะไปกินดิบ
บ่คือหอยแครงเนาะ
ไหลตก เขาบ่กินแต่กินเส้นข้าวเปียกได้เฮ้ย
บักกะหลายเด้อพี่น้องเด้อกระด้างสิกินก่อน ตะวันกินทีหลัง จักโลจะซื้อเลย
สอง
300ปลายเนาะ แซ่บบ่จ้ะวะ แซ่บอยู่เนาะ
<laughs> ลูกพอกินเอาแถวว่ะ แซ่บนะลูกนะ เออ มื้อหน้าข้อยสิซื้อข้าวเปียกนี่แหละมาให้ลูกข้อยกิน
กินดีมันวะ พี่น้องเอ้ย กินเบิดนะลูก
มันสิโต๊ะกะเขี่ยใส่อีกได้เฮ้ย เอาอีกบ่
หอยนี่ก็อยู่ทะเลแม่นบ่เฮ้ย
เอออยู่ทะเลแล้ว
ลักษณะจะคือหอยกับกี้นะพี่น้อง เฮ้ยเนาะ หอยกับกี้วะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดบักหลายนะพี่น้อง จางบ่จะบ่
เมฆเอ้ย อันนี้อ่ะ
แต่เบิ่งรสชาตินี่ หอยแครงอยากคักกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
สาหร่ายลูกสาหร่ายต้นน้ำบดกิน
ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสุขุทุกคนเข้ามารับชมช่อง กาน้าตาอ้นจ้า บ๊ายบายน้องลุงเอ้ย
ว้าต้นมาทีหลังพี่น้องเอ้ย
ดังกลัวพี่น้อง
กะน้องก็กินจุหนึ่งซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชม
มา
อีกเทื่อหนึ่ง เนาะพอดีเบิดบัดเล็บเลยพี่น้อง โอเคเนาะ